แน่นอนนี่คือสคริปต์ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำในภาษาไทยเกี่ยวกับรถถังโอพลอตสำหรับช่อง YouTube ของคุณ Auto Brew โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับตามที่คุณต้องการ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Brew วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดรถถังหลักของยูเครนที่มีชื่อว่าโอพลอตรถถังที่ไม่เพียงแต่ถูกออกแบบมาเพื่อการสู้รบอย่างดุดันเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีการทหารของยุคใหม่โอพลอตเป็นรถถังที่มีต้นกำเนิดจากยูเครน โดยการพัฒนาขึ้นมาจากรถถัง ที แปดสิบ ยู ดี ที่มีชื่อเสียงในยุคสงครามเย็น และนำมาปรับปรุงอย่างลึกซึ้งทั้งในด้านระบบควบคุมการยิง เกราะป้องกันและเครื่องยนต์เพื่อให้สามารถต่อกรกับภัยคุกคามในสนามรบสมัยใหม่ได้อย่างมั่นใจ โอพลอตหรือชื่อเต็มว่า บี เอ็ม โอพลอตเป็นรถถังรุ่นที่ถือว่าเป็นสุดยอดของสายพันธุ์ ที แปดสิบ ยูเครนได้ทำการปรับปรุงใหม่เกือบทั้งหมด เพื่อให้ตอบโจทย์การรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โครงสร้างตัวรถมีการออกแบบให้ต่ำเพื่อลดพื้นที่เป้าหมาย ติดตั้งเกราะเชิงปฏิกิริยาแบบดูเพล็ตซึ่งสามารถสลายแรงระเบิดจากหัวรบเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็น อาร์ พี จี หรือแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเกราะยุคใหม่ ภายในของโอพลอตถูกออกแบบมาอย่างลงตัวเพื่อรองรับลูกเรือสามนายได้แก่ผู้บังคับการพลขับและพลยิง โดยไม่มีพลบรรจุกระสุนเนื่องจากโอพลอตใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ลดจำนวนลูกเรือลงเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการยิงซ้ำต่อเนื่องที่รวดเร็วขึ้นระบบอัตโนมัตินี้สามารถบรรจุกระสุนใหม่ได้ภายในเวลาไม่ถึง แปด วินาทีทำให้โอพลอตสามารถยิงต่อเนื่องได้อย่างมั่นคงในสถานการณ์รบกดดัน ด้านอาวุธหลักของโอพลอตคือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนแรงระเบิดสูงรวมไปถึงขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้องได้อีกด้วยนั่นหมายความว่าโอพลอตสามารถโจมตีรถถังข้าศึกทั้งในระยะใกล้และระยะไกลได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นรถหุ้มเกราะหนักหรือเป้าหมายอากาศต่ำอย่างเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ ระบบควบคุมการยิงของโอพลอตเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมีคอมพิวเตอร์ประมวลผลการยิงที่สามารถคำนวณระยะ ทิศทางลมความเร็วเป้าหมายและการเคลื่อนที่ของตัวรถถังเพื่อให้ได้วิถีกระสุนที่แม่นยำสูงสุดไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนก็ตาม ทั้งกลางวันและกลางคืนโดยมีระบบกล้องอินฟราเรดสำหรับการรบกลางคืน และกล้องความร้อนสำหรับการตรวจจับเป้าหมายจากระยะไกล ด้านเครื่องยนต์โอพลอตใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ หก ที ดี สอง ขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าให้ความเร็วสูงสุดบนถนนถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ด้วยระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar และช่วงล่างที่เสริมความแข็งแกร่ง ทำให้สามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศหลากหลายประเภทได้ ไม่ว่าจะเป็นโคลนหิมะหรือพื้นผิวขรุขระ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างของโอพลอตคือระบบป้องกันรอบด้านนอกจากเกราะดูเพล็ตแล้วยังมีระบบป้องกันแบบ active ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้าหาได้ก่อนถึงตัวรถ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในห้องเครื่อง และระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมี เอ็น บี ซี ทำให้ลูกเรือมีความปลอดภัยสูงแม้ในสถานการณ์รุนแรงที่สุด ในแง่ขององค์การส่งออกโอพลอตเคยได้รับความสนใจจากหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยที่ได้มีการสั่งซื้อโอพลอตทีซึ่งเป็นรุ่นปรับแต่งสำหรับใช้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยปรับระบบทำความเย็นเครื่องปรับอากาศและระบบควบคุมอื่นๆให้เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมลูกเรือไทยจากเจ้าหน้าที่ชาวยูเครนโดยตรง เพื่อให้สามารถใช้งานและบำรุงรักษาโอพลอตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แม้จะมีข้อท้าทายเรื่องสายการผลิตจากสงครามในยูเครน แต่โอพลอตยังคงถือเป็นรถถังที่ได้รับความเคารพจากหลายฝ่าย เพราะเป็นหนึ่งในรถถังไม่กี่คันในโลกที่สามารถผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีตะวันตกและยุทธวิธีตะวันออกได้อย่างลงตัว ด้วยโครงสร้างจากสายพันธุ์โซเวียต แต่ได้รับการยกระดับด้วยระบบควบคุมทันสมัย ทำให้สามารถแข่งขันได้กับรถถังยุคใหม่อย่าง Leopard สอง หรือ เอ็ม หนึ่ง Abrams ได้ในหลายด้าน จุดที่น่าสนใจอีกอย่างของโอพลอตคือความสามารถในการอัปเกรดในอนาคต ด้วยการออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนระบบต่างๆได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยิงเซ็นเซอร์ หรือแม้แต่เครื่องยนต์สิ่งนี้ทำให้ประเทศที่ใช้งานสามารถอัปเกรดให้ทันสมัยต่อไปได้ โดยไม่จำเป็นต้องซื้อรถถังใหม่ทั้งคัน เป็นการลดต้นทุนระยะยาวที่คุ้มค่า หากเรามองจากมุมมองของยุทธวิธีโอพลอตถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้ในสนามรบแบบเคลื่อนที่เร็ว สามารถจู่โจมและถอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นๆได้ทั้งในรูปแบบการโจมตีแนวหน้าและการป้องกันเชิงลึก เป็นรถถังที่มีความ